เออ ปล่อยเลยปล่อยยาวเลยพี่ปล่อยยาวเลย เหี่ยวมาเหี่ยว
แต๋วครับแต๋วแตก
แต๋วแตกอะแต๋วแตกแต๋วแตกอะแต๋วแตกแต๋วแตกอะแต๋วแตก
น้ำตาเล็ดเลย
ไม่ไงว่าธรรมดาไม่ธรรมดาเลยเว้ย
น้ำตาแตก อ่อนไปหมดเลย ตัวเตออ่อนหมดโอ้มือไม้ไม่มีแรง พี่ถอด
เออ
ให้เขาด้วย เขาไม่มีแรงแล้ว หมดแล้วพี่ชีวิตนี้
ไหนขอดูหน่อยอ่ะ
โอ้หมดแรง
เออ
โอ้หมดแรง
เรา
ดีครับแฟนไงครับเอายาดมไม่ได้ครับ
เออ
เฮ้ยใครว่าธรรมดาไม่ธรรมดา
น้ำตาแตกเลย
เป็นอะไรอ่ะ
โอ้
เออ